โอเค สวัสดีครับ มาพบกับไอรินไรเดอร์อีกเช่นเคยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ว่างเลยมาส่งลูกชายไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ กำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็เลยมีเวลาว่างนะครับ อัดคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ในช่องเลยนะครับผม เพราะว่า ไม่ได้มีเวลาจริงๆนะครับ เพิ่งมามี วันสองวันนะครับผม เพราะว่า <laughs> มันไม่มีเวลาเอ่อ ไปทำอัปเดตอะไรอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีเวลาจริงๆนะครับ เพราะว่า ห่วงทำแต่งานนะครับ โอ้โห รถติดยาวเลยนะครับ อันนี้หน้าศาลากลางนะฮะ หน้าศาลากลาง รถเยอะกันเลยทีเดียว วาย ข้ามมาเลยเหรอ อันตรายนะ <laughs> เราวิ่งขวานะครับทุกคน ก็คือมันซ้ายมันไปไม่ได้อะ อันนี้ยอมรับเลยนะครับ ขวาอันตรายจริง อ่าโล่งโล่งก็ไปต่อเลยนะครับผม ช่วงนี้รถมันติดนะครับชอบแทรกกันนะครับ แต่มีช่วงจังหวะนี้ก็ เริ่มจะมีคนแทรกน้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ ถ้ามันไม่แทรกกันก็แบบว่ามันก็โล่งเนาะ มันก็ไหลได้อะ ต่อคิวกันไป โอ้โห เนี่ยแทรกกันอยู่ตรงเนี้ยจะไปยังไงล่ะที่นี่ เบบี้ แวบ โอเค ไอ้จังหวะนี้เขาก็จะมาเสียบกันนะ นี่เลย นะครับมาเลนซ้ายแต่เสียบไปขวานะครับ เอาเอากันให้สบายใจ แล้วก็ไปไม่ได้ อืม ชนสบอ อืม จะไม่ยอมเลยนะครับ นี่คือตรงนี้ เป็นอย่างนี้นะครับไปไม่ได้แต่ก็จะแย่นะครับ พี่ ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง <laughs> ก็ดีขาตั้งไปแนวขึ้นนะครับทุกคน <laughs> พี่แกซื้อไก่เสร็จแล้วก็ <laughs> ออกมาเลยนะครับเป็นไรเดอร์นะน่าจะหิว <laughs> เลยรีบ บอกกันได้ก็บอกกันนะ ผมยังเคยลืมมาอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มีคนบอกแบบนี้แหละ ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับ <laughs> โอ้ เป็นเช้าที่แสนวุ่นวายนะครับ ก็ถ้าเอารถ กระบะมาก็คงจะติดออยู่ตรงโน้นนะ ก็คงไม่ได้กลับนะเนี่ย <laughs> เช้าเช้ามอเตอร์ไซค์ดีสุดนะครับ ถ้าใครไม่ติดหรูนะทุกคน <laughs> ถ้าไม่ติดหรูก็เอามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็สะดวกสบายดีนะฮะมุดได้นะครับแล้วก็เร็วด้วย ก็ทุกวันนี้คนเราก็ออกรถมาก็อย่างว่าแหละนะครับเอ่อ บางคนก็คิดว่าตอนเย็นแล้วเดี๋ยวฝนตกนะถ้ามันมอไซค์ อะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่ได้ไปกันหลายคนหรือคนสองคนเนี่ยจริงๆเสื้อกันฝนก็เอาอยู่นะ ไม่ต้องถึงกับแบบรถกระบะรถเก๋ง ออกมาได้นะครับเอาไว้วิ่งเที่ยวต่างจังหวัดหรือออกต่างจังหวัดกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ยมันก็โอเค แต่สำหรับผมผมสะดวกมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบรถใหญ่ มัน มันสบายเรื่อง กันแดดกันฝนได้ก็จริงนะครับค่าน้ำมันก็แพงกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็มันก็ไปช้าได้ช้ากว่านะครับ ถ้าในเมืองนะ แต่ถ้าต่างจังหวัดอันนี้ก็ไม่เถียงนะครับเพราะว่ารถใหญ่มันก็ต้องไปได้เร็วกว่าอยู่แล้ว นะครับผม แต่ส่วนตัวการเดินทางผมชอบมอเตอร์ไซค์สุด ไม่ค่อยชอบรถใหญ่นะ <laughs> เปลืองหลายอย่าง เปลืองค่าน้ำมันค่าสึกหรอค่าค่านู่นนี่นั่นเยอะเลย มอเตอร์ไซค์นะครับอยากจอดไหนก็จอดนะจอดได้นะครับมีที่จอดตลอดนะ นี่ยิงปลา ได้ไหม <laughs> ปลาลอย นี่ปลาลอยเต็มเลย โอ้โหปลาลอยเต็มเลย ช่วงนี้น้ำมันเน่านะทุกคน นี่ปลาเต็มเลย ส่วนมากก็จะเป็นปลาพวกปลาตะเพียนนะ ก็ผมไม่ถนัดยิงนะ <laughs> เพราะที่บ้านไม่มีปืนเนี่ย โอ้ลอยเยอะมากเลยมันเป็นพวกปลาซิวอ่ะทุกคน ปลาซิวปลาสร้อย แล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นปลาตะเพียนเยอะนะ ก็อยากจะ <laughs> มา เวียงแห่เหมือนกัน <laughs> โอ้โหเยอะเลย <laughs> แห่เดียวคุ้ม มีเจตสกีแล้ว อย่างเท่เลย โอ้โห <laughs> กี่เซนครับเนี่ย
เจ็ดเซน
โอ้เจ็ดเซน
เจ็ดเซนไม่ค่อยได้หรอก
อ่า
ปลาใหญ่ไม่ไม่ดี
ปลาตะเพียน ดงแล้วนะ ผมสี่เซนไม่ได้เอามา
โอ้ถ้าสี่เซนยกไม่ไหวเลยเนี่ย
<laughs> แต่เน้นตัวใหญ่ๆหน่อยดี
ทำง่ายหน่อย
อ่า
นี่จะเหวี่ยงอีปูไม่น่าสวะมาพอดีอ่ะ
<laughs>
สวะเข้า
ฝูงนี้น่าจะได้เนี่ย ตัวเล็กอยู่บนตัวใหญ่มันอยู่ล่างแหละ ไอ้คลองนู้นนะมีแต่ปลานิลลอย
ที่ไหน
คลองจงถนอมนั่นน่ะ
เออ ไปยิงปืนนะดิ
แต่มันสว่ามันเยอะ ไอ้ไอ้พวกเศษไม้เศษอะไรเยอะ
อ่า
มันเวียงแห่ไม่ได้อะ <laughs> ปืนอย่างเดียว
เดี๋ยวลงไปก็ไม่ไหวละ
<laughs>
เที่ยวเดียวยกไม่ไหวเลย
ปลาลอยเยอะจัดนะครับทุกคน <laughs> เป็นฝูงเลยทีเดียว ก็น่าสนใจนะครับ อืม ลอยเดี๋ยวลองกลับไปเอา อ่า แหดู <laughs> แต่ก็ใช้แหเอ็นกันนะทุกคนเราแหมันเป็นแหเชือกนะครับ น้ำมันไอ้ปลามันนอกน้ำนะทุกคนมัน เอ่อช่วงนี้มันไม่มีฝนนะแล้วก็ชาวนาก็สูบน้ำนาลงคลองก็ทำให้น้ำมันไม่มีออกซิเจนนะครับผม มัน แล้วก็เป็นพวก น้ำนาก็มันน้ำพวกยาพวกอะไรด้วยมันก็เมานะครับนอกน้ำมันก็ลอยนะครับ โอ้ย วิ่งเส้นไอ้ <laughs> ถนนคอนกรีตนี่แบบว่า ตับแทบแตกกันเลยทีเดียว ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันโช้คใหม่นะให้มันนิ่มกว่านี้นะ สะเทือนตับกันเลยทีเดียว โอ้สั่นปัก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 เอ้ย <laughs> ดูจากตะกร้าก็รู้เลย สั่นกระพือกันเลยทีเดียว โอ้โห ดูอย่างมือ <laughs> โอ้โห นะ แต่ยางผมสูบมาแข่งด้วยยางหน้านะครับมันก็ <laughs> ทำให้สะเทือนเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ อ่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็เรียบหน่อยตรงนู้นไม่ไหว ไหวไหวไหว ตรงนี้ก็ลอยไหม ลอยอยู่นะ โอ้ไฟเขียวพอดีเลยนะครับทุกคน แวบ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า <laughs> เอ่อไม่ได้มีเวลาทำคลิปอะไรมากมายนะครับแต่ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ